อืม <laughs> เขาเจ้าว่าให้หนุ่มโจนอนโลดพะนะเขาเจ้าว่า ยินบ่โจ
ครับผมมาในป่อแม่สุภาพ
เขาเจ้าว่าให้หนุ่มโจนอนโลดว่าสั่นแม่สุภาพฉวยโอกาสตอนเรานอนพะนะเขาเจ้าว่า
เอาคือว่ายังสั่น
เอาขายของเนาะขายกาแฟแหมเขาเจ้าว่าจั่งสิ
ขายเบิดแล้วบ่เมื่อวานเอาไปหนึ่งลังขายเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วบัดนี้เอามาอีกลังหนึงก็เหลืออยู่เครื่องเดียวนี่
โอ้ ก็จะขายดีก็ศูนย์ไงเถอะ
เอาก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นสั่งเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แหมเพิ่นว่าให้หนุ่มให้หนุ่มโจเพิ่นถามหาหนุ่มโจบัดนี้หนุ่มโจบ่รับสาย ว่าอันโทรไปเข้าไปหาหนุ่มโจยามใดก็บ่รับสายบัดนี้บัดนี้แม่สุภาพก็เลยว่าเอาบ่รับสายเฮ็ดจังไดเขาเจ้าเลยโทรมาหาแม่สุภาพสายของแม่สุภาพบัดนี้แม่สุภาพกำลังไลฟ์สดพอดีกับอ่าเพิ่นสั่งกาแฟ
โอ้แม่สุภาพเรียกเอาไปกินเลยสิบ่
แม่นเพิ่นก็เลยว่าคันสั่นก็สั่งนำแม่สุภาพก็ได้ก็เลยว่าจั่งซี้ดอกเพิ่นก็เลยสั่งนำแม่สุภาพแหม
โอ้ โอ้สั่งน้ำปุยก็ดีเจ้าล่ะ
บัดนี้ เออนั่นล่ะเออแม่ก็เลยโทรมาบอกสันดอกแม่ก็เลยว่าตอนนี้ให้หนุ่มโจนอนบ่อยๆเลย
โอ้ ปาด โอ้ยนอนโอ้ สกัดดาวรุ่งตัวนี้ โอ้ ให้ลูกไส้นอนอย่างเดียวแล้วเจ้าของประกาศว่าเจ้าของขายออกกำไรอย่างเดียวเลย
<laughs> เออ แมน <laughs>
อ่ามาบอกไว้บอกไว้ลูกไส้นอนอย่างเดียว
ให้หนุ่มโจนอนโลดพะนะเขาเจ้าว่า เออเขาเจ้าว่าให้หนุ่มโจนอนโลดพะนะแม่สุภาพขายเอาเลยพะนะเขาเจ้าว่า เอฟ ซี เพิ่นบอก
โอ้
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโทรไปบอกเล่าก่อนสันดอกโทรไปบอกเล่าก่อนแต่หนีไปหนีให้เรานอนซุมื้อโลด
ปาด
<laughs> เดี๋ยวว่าให้เราพักผ่อนหนึ่งอันแมวล่าก็บ่ได้เฮ็ดสองเขาเจ้าเลยถามว่าเอาเราก็นอนดีแต่เรานอนย้อนหยังหนึ่งเราบ่ได้เฮ็ดแมวล่าสองเราก็พักผ่อนหนึ่งบ่ได้ออกไปล่ำสองอีกเราก็บ่ได้เฮ็ดหลายอย่างเราเป็นนุ่นหลายๆนู่นนู่นนี่นั่นล่ะแม่สุภาพว่าบัดนี้เขาเจ้าเลยว่าสั่นให้เรานอนซะว่าสั่นแม่สุภาพขายเอาเลยพะนะ
มี
ไว้มันก็เป็นที่ของมหาโจรข่อยแล้ว
โอ้ได้โอกาส
ได้โอกาสเลย
ได้โอกาสแม่สุภาพเลยตัวนั้นน่ะ
แมนเอาโปเนาะโปเนาะช่วงนี้โปเนาะ
เปลี่ยนวิกฤตเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ตัวนี้ไหม
แมนเอาก็บ่ได้เสียหายหยังในเครือข่ายเดียวกันคือเก่า อืม
โอ้บ่ได้ว่าบ่ได้
<laughs> เป็นที่ของมหาโจรเลย
สองลังเขาสิเบิดแต่ได้แม่
โอ้หากินง่ายเนาะแต่เนาะไอ้
เออ โอ้ใกล้สิเบิดแล้วนี่จักหน่อยนี่เห็นบ่นี่ไล่สดสองเที่ยตั้งแต่เด็กๆพุ่นแต่เช้ามากินข้าวรอบนึงบัดนี้รอบสองอีกเทื่อละสองสมมุติว่าไล่ไล่ที่ว่าสิไล่เทื่อละครึ่งชั่วโมงบัดนี้ว่าสิโตนแฟนคลับ
ปาด
เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่ต้องโตนดอกแม่มาราธอนไปเลยบัดนี้คันสิโตนเขาเจ้าก็กดหนึ่งรัวมาเลยแม่เนาะ กดหนึ่งรัวมาเลยคุณแม่ไม่ต้องโตนพะนะ
อืม
ให้คุณแม่ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆเอาจนปากเป็นขี้ต้มปวกพุ่นหรอ
อืม อืม
เออ
เสียหานี่นวดสิไปเอานวดนะแม่สุภาพบ่ว่ามันขายดีว่าศูนย์ใหญ่บ่ติดแม่สุภาพ
เออ โอ้อย่าว่าเด้อมื้อเช้าข่อยให้เพิ่นกินสองแก้วแล้วเด้ อืม
โอ้
ข่อยให้เพิ่นกินสองแก้วแล้วเด้ตื่นขึ้นมานั่นเพิ่นได้กินแล้วเลยเพิ่นเลยสะเดิดไหมเข้าใจบ่ เพิ่นสะเดิดเจ้าล่ะ
ขายดีก็ศูนย์ใหญ่ตัวนี้
เจ้าให้เพิ่นกินไปซะน่ะ หึ
เออเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
เออ
อยู่กับนี่กินกับนี่ล่ะ
อัน คือได้ยินว่าเพิ่นนั่นอันเอามือกวยหลังอันย่างเอาเอามือขวยหลังย่างเลาะอยู่หันเพิ่นได้กินไปเอาให้เพิ่นกินตัว นั่นตัว อืมเห็นบ่นี่แม่สุภาพขายดีขายดิบขายดีถล่มทลายเลย บัดนี้ก็คิดยากว่า
โอ้นี่เนาะ
สิเอาเสื้อใส่บัดนี้เสื้อโปนี่บัดนี้เอา กาแฟกาแฟยังอยู่ประมาณจะเครื่องล่างนี่แหละแต่ว่าเสื้ออยู่ใส่บัดนี้เสื้อก็สิเบิดแล้วแหม อันนี้บ้าวตุ้ยสิไปส่งนี่
เฮ็ดเอาตัวบัดนี้เสียแม่สุภาพคนลำเพิ่นบัดนี้ครัวแบนครัวเอ้ยเฮ็ดเสียแบนเจ้าของตัวบัดนี้
เอามันสิได้อีหยังบ่ล่ะบัดนี้ ข่อยสิโปแบบใดข่อยจังสิได้ข่อย <coughs> ข่อยสิได้ทุนบ่เสื้อครัวลำเพิ่นนั่นน่ะ มันสิได้บ่ สันเดะ ข้าเว้าเรื่องเขาเจ้าอยากได้เขาเจ้าก็อยากได้
ให้ป้าอำนาจเฮ็ดให้ตัวบัดนี้เบิดแล้วเด้จากศูนย์
ยังว่า นั่นแหล้ว เอาเขาเจ้าสิอัน
ศูนย์มีจำนวนจำกัดเด้
คันเขาเจ้าสั่งนี่ คันเขาเจ้าสั่งนี่ข่อยสิโปแบบใดข่อยจังสิได้กำไรข่อยข่อยก็สิบ่ขาดทุนซะบ่ ครัวลำเพิ่นก็ได้
อืม
ข่อยสั่งไปแล้วร้อยตัวเด้ตอนนี้
โอ้
หนึ่งร้อยตัว
ร้อยตัวกับกำไรเออร้อยตัวกับร้อยกล้องหมดตัวนี่โอ้ร้อยตัวกับสามร้อยกล้องหมดตัวสินขายเบิดน่ะ
เอาบ่ท่านได้ว่าบ่ท่านได้ว่าโปเสือครัวลำเพื่อนนี่มีแต่คนสั่งประมาณเดี๋ยวนี้เครื่องนึงแล้ว คนสั่งสิซื้อ
โอ้สั่งแต่เสือบ่
สั่งแต่เสือสิซื้อแต่ว่าบ่ท่านได้ว่าโปกาแฟแหมมันมีตัวเก่าอยู่ตัวเก่าเหลืออยู่ห้าหกตัวนี่บ่าวตุ้ยสิไปส่งมื้อนี้ล่ะ อืม
อืม
พอเบิดหกตัวนี่มันก็สิเบิดเลยเบิดแล้วเบิดเลย
อืม
ข่อยเลยคิดยากบัดนี้คันถ้าเที่ยเขาเจ้าอยากได้กาแฟนี่เฮ็ดจังได๋สิได้สิโปแบบใด
มันมีเป็นบางช่วงมันมีเป็นบางช่วง
<laughs> โอ้เอาคันสมมุติว่าบางช่วงคันช่วงนี้คนโปหาเที่ยเขาเจ้าอยากโปต่ออีกเฮ็ดได้บัดนี้สิเอาหยังมาโป มันสิแถมแถมไม้จิ้มแจ่วบ่ <laughs> ของชำรวยน่ะ <laughs> ฮะของชำรวยสิแถมไม้จิ้มแจ่วบ่
แม่เงียบสุภาพไปแล้วเอาบักอื้อบักบวกแกงบักต้นน่ะมั้งกับแกงแล้วเจ้าหนวดพวกลำเพื่อนเนาะ
<laughs> อุ้ย มันก็มีแต่ของชำรวยก็มีแต่ไม้จิ้มแจ่วนี่ล่ะนี่นี่เห็นบ่นี่นั่น นี่ไม้จิ้มแจ่วข่อยบอกเขาเจ้าว่าสิเอาของชำรวยบ่นี่
เอาคนลำเพื่อนเนาะแถมบักพริกแถมสากแถมโคก
<laughs> นี่เห็นบ่นี่ไม้จิ้มแจ่วนี่ เออ บ่แม่นให้ยกกล้องให้เด้สิแถมอันอันอันห่อน้อยๆ
มีคนเส้นบ่เพิ่นเส้นบ่หรือเพิ่นซื้อสดหรือโอนสดๆได้บ่
มีแต่อ้วนสดๆค่ะบ่มีเส้นค่ะ
ปาด
ผู้ใดอยากได้โอนมาเลยค่ะ
พานุ่มโจไปขายจะบาทขายยังไงคือขายดีแท้
ว้ายผู้ใดอยากได้โอนมาเลยมาลงตรงเต็งยังมือละหมู่บ้านกับมือนี้
อ่า
ว้ายคันเส้นก็บ่ได้แล้วเนาะเฮาก็บ่มีทุนเนาะทุนเฮาหน่อยเฮาก็ต้องสมมุติว่าเอาทุนมามาซื้อซื้อแล้วก็มาขายบัดนี้เป็นกำไรเฮาก็เอาทุนไปซื้ออีกกำไรเฮาก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอได้ไปซื้อขนมข้าวต้มไปวัดไปบ้านนี่ล่ะเฮาก็บ่พอสิร่ำสิรวยดอกกำไรกำลีก็ได้ห้าบาทสิบบาทนึงเนาะ เห็นว่าก็ได้ ก็บ่ได้ว่าขายร่ำขายรวยดอก อืม อืม เอานอนซะสั่น เอาไปนอนซะซะเบาซะเบา
นอนอีกแล้วให้นอนหลายๆอีกแล้ว
อ่าสั่งลูกนอนนี่แล้ว
<laughs>
อ่าสั่งลูกนอนนี่แล้วเจ้าของสิขายดีแม่แน่นอนเด้อวะ
เออเอาเอาไปนอนซะพักผ่อนซะลูกแม่สิขายของ
โอ้ยเอาโอเคนั่นป้า
บัดนี้เขาจะวางสิแม่ คันคันแม่สุภาพห้าเทียแม่สุภาพเว้าเมีย
เออ
ขายของเมียแล้วให้แม่สุภาพไปนอนแล้วให้ผู้ใหญ่บ้านขายต่อพะนะเขาจะว่า
นุ่มโจเดี๋ยวมันนี่นุ่มโจนอนอย่างเดียวบ่น่ะ
ให้นุ่มโจนอนพักผ่อนให้เต็มที่เลยพะนะช่วงนี้บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลยพะนะ
อืม
เขาเจ้าบอกข่อยเด้ อืมเขาเจ้าว่า
โอ้ยนุ่มโจพักผ่อนในช่วงนี้บ่ใส่ใส่มันสมอง
เออช่วงช่วงนี้บ่ให้ใส่สมองมันเปลืองสมองมันปวดหัวนู่นนี่นั่นให้นอนพักผ่อน
ถือว่าเป็นการพักผ่อนพักร่างกายพักสมองในตัวเลยสิบ่
เออนั่นล่ะพักสมองในตูแมวล่าแมวแลนกับบ่ให้เฮ็ดพะนะเพิ่นว่า
โอ
เพราะว่าช่วงช่วงอยู่บ้านอยู่ซองบ่ให้ออกไปไส
้เพราะว่า กัดตีเขาเจ้าของอย่างเดียวตัวเนี่ยใช่ว่ากัดสกัดเราก็ตีเขาเจ้าของอย่างเดียว
เออ
เอฟ ซี ว่าจังไดนะแม่ให้แม่นอนน่ะผู้ใหญ่บ้านว่า
เอา เอฟซี
อ่า
ว่าบัดนี้ เอฟ ซี เลยว่าต่ออีกเด้บัดนี้คันสมมุติว่าแม่สุภาพขายของเมื่อยเว้าเมื่อยบัดนี้ก็ไปนอนซะคือหนุ่มโจบัดนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านมาแทนพะนะ
เออ
เพิ่นว่า
อ่า
สั่ง
<laughs> มันสิเป็นสเต็ปไผสเต็ปมันยังวะ
สั่งผู้ใหญ่บ้านต่อ
เอ้า เอฟ ซี เขาเจ้าคือหูจักแท้ซั่นเด้คือหูจักสเต็ปแท้ซั่นเด้
ก็ผู้ใหญ่บ้านนอนได้ซะแม่
ผู้ใหญ่บ้านนอนให้ให้เจลำพันธ์ขายต่ออีกพะนะ
ดูกัน
ก็เจ็ดลำพันเนาะนอนได้ซะครับ
<laughs> เป็นเป็น
บ่ได้ขายแล้วแต่คิมบ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่
คิมเงียบเด็กกันโอ้ยที่จะได้ก็ถือว่าพักสมองไปในตัวเนาะ
โอ้ เออเอานั่นละนั่นละพอดีแล้วล่ะพอดีพักสมองไปเลยนอนไปเลยให้มันคุ้มค่าไปเลย
โอ้ยแม่สุภาพสั่งหลูไส้นอนอย่างเดียวเลย
<laughs> บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกเจ้าคลิปเจ็บเจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดให้ข้อยเฮ็ดผู้เดียวโลด <laughs> จักหน่อยข่อยก็อ่า
กำไรแม่ปอกเก้าสองเด้งตัวนี้แม่แน่นอนเด้อ
เออ จักหน่อยข่อยก็สิเฮ็ดข้าวปุ้นครัวลำเพิ่นก็สิเริ่มอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวนี้สั่งให้ สั่งให้อ่าผู้ไปซื้อซื้อแนวมาเฮ็ดข้าวปุ้นกินคันยากะมา ครัวลำเพิ่นสิเฮ็ดข้าวปุ้นมื้อแลงกินเล่น เออ แล้วก็สิคั่นส้มผักนี่ล่ะเฮ็ดไป อืม มื้อแลงก็จั่งสิมื้อแลงก็จั่งสิ
บ้านไปใช้พยาบาลมื้อนี้คุณแม่
ผู้ใหญ่บ้านเล่ามาขายของแต่เช้าแล้ว เออ เราโตเราขึ้นก่อนแม่สุภาพพุ่นน่ะเรามาขึ้นหัน
คือว่าได้ดาราไหมคือว่าได้ดาราไหมทางไหนอีก
โอ้ยยังว่า เอฟ ซี เขาเจ้ากะเสนอมาว่าอ่าให้ให้อินจิเนียร์กาดพะนะ อินจิเนียร์กาดเป็นเป็นดาราซ่องแน่พะนะ โอ้โพดโพ
กะทิโอ้ย ดาราเป็นคนหาตัวยากทายยากอยู่แล้วเมาเหล้าอย่างเดียวเนาะ
<laughs> บ่คันเราได้เป็นดาราซ่องแล้วเราสิเมาเราสิเศร้า เออ อืมก็สิให้ผู้ใหญ่บ้านบอกเราตัวว่าต่อไปนี้เจ้าอยากมีรายได้บ่เจ้าสิเป็นอ่าอ่าอยากถ่ายคลิปคันเจ้าอยากถ่ายคลิปเจ้าก็เศร้าตุอาตุอาตุอาหั่นตัว <laughs>
โอ้
ให้
เอาเอานอนต่อดอกสันนอนต่อดอกสันเด้อโอ้
ให้เราเป็น เออเอาเอาไปนอนซะไปไปนอนซะอย่าเบาหลายมัน มันสิบ่ได้พักผ่อนเต็มที่เอาไป ซ้ำนั่นล่ะ
อยากจะรู้บ่ได้พักผ่อนเนาะ
อืมซ้ำนั่นล่ะเอาโพดโพบักม่วงบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ
ฟาดบึ้มมาเน่าแตงสวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
เอามาลดเถาะเอามาลดเถาะ <laughs> เอามาลดเถาะเอามาลดเถาะ <laughs>